สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไปเล่นมินิเกมกันดีกว่า เล่นเกมในเกม Receive Fire อ๋อไง อลังการงานสร้าง วิ่ง มาเล่นมินิเกม
はいはい、行きますぞ。
อ่า Re to order Re to re to order นี่ วันนี้เราก็จะมาเป็นเด็ก โอ้ ตอนนี้ผม เฮ้ย ใครทอง ผมเหรอ อันดับหนึ่งเหรอ สี่พันสี่สิบเจ็ด อ๋อ มีกูคนเดียว <laughs> ยูเนียน ยูเนียน ยูเนียนของตัว ทั้งยูเนียนมีผมคนเดียวที่เล่นอยู่นะตอนนี้ ได้อันดับหนึ่งเฉย normal ปลดมาแล้วเหลือ hard hard ต้องเลเวลเจ็ด ตอนนี้เลเวลสี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นกันให้มันถึงเลเวลเจ็ดไหม ไม่รู้แล้วกัน เอาให้มันเต็มเลเวลแปดเลย มันขาดอีกแค่สี่พันน่ะ นี่ เปลี่ยนคนด้วย นี่ไงเวลา นี้เราก็จะไปเล่น normal กัน easy มันง่ายเกินไปแล้ว ดูซิว่า normal มันจะยากแค่ไหน ตอนนี้ก็จะเป็นเด็กเสิร์ฟนะฮะ มีโอ้มีเอมิเลีย
ご主人様。
Q Q W เดี๋ยวนะ เอ่อ เลมเหรอ เลม อ๋อ มันมีสลับตัวด้วย สอง เอาวะ ยากวะ หนึ่ง เอาเอาแล้วไม่ส่งสลัด เดี๋ยว เฮ้ย หลอนน่ะ เอ่อ อันนี้ แล้วก็สอง อ้าว เล่มเล่มไม่ส่ง เล่มไม่ส่ง นี่ไปส่งไม่ส่ง เอ้า หนึ่งหนึ่งไม่ส่ง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย งงว่ะ พอมีสองคนแล้วงงอ่ะ เดี๋ยวนะ เอมิเลียสองไปรับแล้วก็ไปส่ง โอเค อ๋อ หลอนว่ะ ไม่คิดว่าต้องสลับแบบนี้ ก็แรม แรม แรมไปเอา แล้วก็ไปส่ง แล้วก็แรม แรมไปเอาคิว ไปส่ง เอมิเลียไปเก็บกวาด นี่ขนาด normal ยังเอ๋อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แม่เจ้า เอ่อ เอมิเลีย เอมิเลียไปเอา เฮ้ย แรมไปเอาไข่เอาไปส่ง แล้วก็เอมิเลียไปรับสลัด เหยาะซอส อุ๊ย พลาดไปหนึ่งอัน ได้สองดาวเองอะ เอมิเลียไปเอาสลัด ไปส่ง แรมเอา นี่ไปส่ง ครับ เอมิเลียไป แล้วใครอะ เอมิเลียเหรอ เอมิเลียเอาไข่ไปส่งก่อน งงว่ะ วืดวืดวืดอืมวืดดีนะยังได้สามดาวเอมิเลียทำความสะอาดโต๊ะหน่อยลูก แล้วก็เล็ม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 เอาไปส่ง โอ้ย เกือบไม่รอดเหมือนกันเว้ยได้มาสองพัน คะแนนความพึงพอใจเพิ่มขึ้น เพิ่มช่องอาหาร หนึ่งหนึ่งช่องแปดพัน โอเค มีของรางวัลให้ด้วยนี่เก็บเพชร นี่ฮะ มี โอ้มีอีกหลายอีเวนต์เลยอ่ะได้ของอ่ะ Hard เปิดแล้วเดี๋ยวก่อน ขอทำความเข้าใจ normal ก่อนนะเมื่อกี้ normal มัน มันงงมากเลยหนึ่งหนึ่งคือเลม สองคือ เมื่อกี้ไม่ perfect เลยเอาใหม่ดิ normal อีกรอบก่อนเนี่ย
いらっしゃいませ。
หนึ่งคือเลมสองคือเอมิเลีย มีสามโต๊ะแล้วเอมิเลียไปรับ ไปส่งแรมไปรับไปส่ง โอเคแล้วก็เอมิเลียไปรับ เค้กเอาไปส่งโต๊ะ เอ่อแล้วก็เลม แล้วก็เลมเลมมารับไข่ไปส่ง มีแต่คน มีแต่คนเรียกเลมอ่ะ ไม่มีใครเรียกเอมิเลียมั่งเลยเหรอ โอ้ยวืด อ่าแล้วก็เลมเลมมาเลมเอาเค้กไปส่งหน่อยเลมเลม เอมิเลียเอาสลัดไปส่งลูก โอ้ยเลมไม่ได้พักกันพอดี มีแต่คนเรียกเลมไปส่งของเอมิเลียไปเก็บกวาดโต๊ะหน่อย แล้วก็เลมเลมไข่ไข่ไข่ส่งส่งไข่เอมิเลียทำความสะอาดโต๊ะ ปึ้ง ปึ้ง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 โอเค ทำความสะอาดโต๊ะเอมิเลมเลมเลมเอ่อ เลมเอาเค้กไปส่งก่อนเอมิเลีย เอมิเลีย เอมิเลียขนมขนมโอ้ยไม่ทัน เอามาส่งโต๊ะนี้แทน เอมิเลียขนมมา เอามาเอาขนมก่อน มาเอาขนมก่อนเลมไปส่งไข่ลูกโอ้ย จิ๊กตึ๊กจึ๊กอืมเคลียร์สองดาวไป เอมิเลียทำความสะอาด เอมิเลีย เอมิเลียลูกเอาเค้กไปส่งเลย เล็มเล็ม เล็มเล็มเอาเค้กไปส่ง เล็มเอาไข่ไปส่ง เอมิเลียเอาไข่ไปส่ง โอ้ยปาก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  เอมิเลียใครไปส่งลูก นั่นแหละเยี่ยม โอ้โหห้าจุด หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค เลมเลมเลมเค้กเลมเค้กไปส่งเอมิเลียทำความสะอาด โอ้ ว้ารอบนี้สามพันหกว่ะ ได้มาหมื่นสองเลเวลเต็มแล้วแม็กเซอร์ เพิ่มโอกาสที่แขกประจำอีเวนต์จะปรากฏตัว ไอ้ไข่ดาวนั่นแหละนะ สะสมหมื่นสี่หมื่นเจ็ด สามหมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นได้อะไรก็ไม่รู้ สูงสุดคือสี่หมื่นใช่ไหม สามพันในรอบหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปก็สี่พันห้าพันในรอบเดียวโอเค ไป ตานี้แหละสามตัว น่าจะสามตัวละครน่าจะสามคน ใช่ไหมใช่จริงๆด้วย
いらっしゃいませ。ご
いらっしゃいませโกโซจินสามะ วุ่นวายแน่มึงเอ่อสลัดใช่ไหม เอมิเลียสลัดส่งแล้วก็เลมสลัดส่ง ต่อไปก็เลมสลัด แล้วก็เอโอ้ยมีแต่คน มีคนเรียกเลม ไป จึ๊ก จึ๊กจึ๊กโอ้โหทำไมมันเล็กกว่าเดิม เลมทำงานเหนื่อยเลยอะมีแต่คนเรียกเลมมา อ่ะเอมิเลีย มีคนเรียกเอมิเลียละ เฮ้ย แรมแรม ต่อไปเอมิเลียโอ้ยลื่นว่ะรอบนี้ลื่นรอบนี้ลื่น จริงจริงโอ้ยทำไมมันเยอะจัง หนึ่งสองสาม อึ๊บอึ๊บโอ้โห เยอะที่หายเลยไปแรม แล้วก็เอมิเลียเอ้ย เลมเลม เลมเบิ้ลเลยเลม อ่าเอมิเลียมาแล้วเอมิเลียไปส่งหน่อยจ้า แรมส่งต่อโอ้ยอย่างเร็ว โอ้ไหลลื่นรอบเนี้ย ห้า สี่สามสองหนึ่ง ต่อไปอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกใครอ๋อเอมิเลียเอมิเลีย เอมิเลียไปส่งเอมิเลียไปส่งเอมิเลียเอมิเลียสองรอบเลย อ่ะแรมแรมทำความสะอาดโต๊ะ เลมเลมส่งขนม เอ่อแรมแรม แรมส่งสลัด โอ้ยไหลลื่นไหลลื่นรอบนี้ น้องหมาเรียกใครเอมิเลียเอมิเลียไปเอมิเลียไป โอ้มาอีกแล้วหลายจุดอีกแล้ว อืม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 นั่นแหละ ต่อไปใครต่อไปใครอ่าแรมแรม ไปกลับไปพักอุ้ย ทำความสะอาดโต๊ะลืม ลืมทำความสะอาดโต๊ะ มัว มัวลืมไปว่าต้องทำความสะอาดโต๊ะด้วยโต๊ะเต็มเลยไม่มีคนมากินเลย ไม่พอเลย ได้ห้าพันไหมไม่ได้ได้สี่พัน ต้องทำความสะอาดโต๊ะด้วยเพราะว่าทำไมมันไหลลื่นผิดปกติวะไม่ได้ทำความสะอาดโต๊ะนี่เอง เอาใหม่เอาใหม่ ต้องทำความสะอาดโต๊ะด้วยโอเค
ご主人様。
เมื่อกี้ส่งอย่างเดียวเลยโต๊ะไม่ว่างไง เอมิเลีย เลม เอมิเลีย โอเคเอมิเลีย แล้วก็เอมิเลีย แล้วก็แรม เหมือนเหมือนก็ดีเหมือนกันนะมา เขียนหน้า ของไข่มันก็เหมือนได้พักหน่อยนึง เอมิเลียเอ้ยแรมแรม แล้วก็ เอ่อ ส่งผิดหรอ ผิดแน่เลยไม่เป็นไร เอมิเลียมา ส่งผิดโต๊ะอีก เออทำไมรอบนี้มันวุ่นวาย เอมิเลียเก็บโต๊ะไอ้แรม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  เฮ้ย สลัดเอาสลัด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 ไปส่ง เอา ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว เอาส่งอาหารผิดอีก อ่าอ่าอ่า <laughs> ไปสั่งสั่งขนมได้สลัดเอาสลัดไปกินนี่ไงเพื่อสุขภาพไงเออ เอาจะกินทำไมสลัดกินขนมเนี่ยเออให้เอาขนมให้กิน ทำความสะอาดทำความสะอาด ทำความสะอาดก่อน ไข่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  ไปกันใหญ่เลยแล้วนี้ สั่งอีกอย่างได้อีกอย่างเว้ย เอาใหม่เมื่อกี้สติเตลิด โอเค ไปกังวลเรื่องทำความสะอาดมากเกินไปไงนึกว่ามันจะต้องทำความสะอาดตั้งแต่แรกเลยไม่ค่อยหลังๆค่อยทำ โอเค แรมมาแรมส่ง อ้าวส่งผิดส่งผิดโต๊ะเอมิเลีย อ้าว ขนมผิดอันเอา เริ่มเริ่มมั่วอีกแกเริ่มมั่วอีกแก เอ่อ ขนมแรมแล้วก็ เล็มไข่ เล็มไข่ด้วยนะ โอเค ต่อไปเล็มขนม เอ่อ แล้วก็เล็มไข่ เอ่อ ทำความสะอาด มาห้าจุดมา เดี๋ยวต้องเอาเอมิเลียไปทำความสะอาด เพราะยังไม่มีคนเรียกเอมิเลียไปส่งไปเสิร์ฟ เอมิเลียไป แรมขนม เอ่อ สลัด สลัด แรมสลัด แรมสลัด โอเค เอมิเลียทำความสะอาด เอมิเลียทำความสะอาดหน่อย เออ แล้วก็เอมิเลียไข่ ไข่ทรงทรง ห้าจุด หนึ่งสอง ไม่ใช่ห้าเว้ย ห้า หก เจ็ด แปด ไอโต๊ะหน้าเอาอะไรนะ อ๋อ ขนมทัสเคล่าทัส เอาไปส่ง ทำความสะอาดด้วย ทำความสะอาดด้วย แล้วก็เลมไปทำส่งขนม ส่งขนม แล้วก็แรมแรมส่งสลัด ส่งสลัด เอมิเลียทำความสะอาด ทำความสะอาด เอ่อ เอมิเลียส่งไข่ เอมิเลียส่งไข่ เอมิเลียไปส่งไข่ โอเค เฮ้ย เหมือนหยุดหายใจอะ ตรงเนี้ย ต่อไป อ่า เอมิเลียขนม ขนม กับแรมทัสเทล่า แรม แรมไป ไปทำความสะอาดก่อน แล้วก็เอมิเลียส่งสลัด เอ่อ แรมขนม แรมขนม เอ่อ เลมขนม เลมขนม เอมิเลียขนม เอมิเลียขนม เอา เอาส่งผิดโต๊ะ โอ้ย ก็ได้สี่พันแปดไม่ถึงห้าพันว่ะ มันต้องถึงดิ วันนี้มันต้องถึงดิ มันไม่ถึงไม่ได้หรอก หลอนน่ะ หลอนหลอนทั้งหลอนทั้งเอ๋อเลย เหลืออันสุดท้ายแล้วเนี่ย ห้าพันมันได้สี่พันแปดแล้วอีกหน่อยเดียวก็จะห้าพันแล้วเนี่ย มา ตั้งสติใหม่ที
いらっしゃいませ、ご主人様。
มาเชิญค่ะ เชิญเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเสิร์ฟให้นะคะ อยากได้ขนมใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ อ้าว กูเสิร์ฟผิดคน เอ่อ ขนม ไป แรม ขนม ขนม ขนมไป เอาละ อ๋อ กดผิด โอ้ย เอมิเลีย โอ้ย เอมิเลีย เอา เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ก่อน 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 กดผิด ไปกด ดับเบิลยู คิว อี อาร์ มันไม่ได้กดตัวเลข เออ
いらっしゃいませ、ご主人様。
เอมิเลียสลัด เอ่อ แรม แรมขนม ขนม เอ่อ สลัด แรมสลัด แล้วก็ แรมขนม เอ่อ เอ้า สลัด เอมิเลียเอาไข่ไปส่งเลยนะ ไม่เป็นไร เอ้า ไม่เอาไข่ไปแล้ว หนู หนูไม่ถือไข่ไปด้วยอ่ะ โอ้ย ข้าวหน้าไข่ จะรอดไหมเนี่ยรอบเนี้ย เอ่อแรมแรมคาเทลล่า เอมิเลียขนมเค้ก แล้วก็ไข่ไข่เอาไข่ไปส่ง โอเค ไม่รู้ใครเป็นใครใครว่างก็เอาไปส่งก่อนแล้วกัน เอ่อแรมไข่เอาแรมเอาเอาสลัดไปทิ้งแรมถือสลัดมาทำไมเนี่ย ไข่เอาไข่อีก เอมิเลียไข่ตรง โอเค คะแนนไม่กระเตื้องเลย โอ้โหวืดหมดอันหมดทุกอันวืดหมดเลย ขนมไปส่งก่อนเล่ม เอ่อ ขนมขนมขนมแรม เอ่อสลัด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  อ่าเอาไปเอาสลัดไปส่งสิ เออ อะไรอีกเออไข่ไข่ โอ้ย ไม่พอแน่เลย กูด เอาสลัดไปส่งเอาสลัดไปส่งไม่ทันเอาไม่ทัน อ่าขนมไปส่งขนมไปส่งไม่ทันไม่ทันทำความสะอาดโต๊ะ ไม่ทันตายตายกูตายทำไมมัน เดี๋ยว อะไรกันเนี่ย เอาสลัดไปส่งก่อนเร็วลูกค้าอยากกินสลัดแล้ว โอ้ย สองพันแปดน้อยกว่าเดิมอะไรวะ
いらっしゃいませ、ご主人様。
มา สลัด แรมขนม เอ่อแรมขนม เอมิเลียขนมเค้กเอมิเลียไม่เดินมาแล้วลูกโอ้ยตายตายตาย ไอ้แรมทำความสะอาดหน่อยเร็ว แรมเอาไข่ไปส่ง แรมเอาไข่ไปส่ง ทำไมมัน ไม่เข้าสีขาวสักทีเลยวะ เออไข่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  เอมิเลียมาทำความสะอาดสิ อ๋อขนมไปส่งด้วย เอาเล่มเล่มเล่มเอา เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้กินเดี๋ยวมันไม่ได้กินเค้ก ไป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  แล้วเอาไข่ไปส่งไปเลย เริ่มมีทำความสะอาดเริ่มหลอนไปกันใหญ่แล้ว อ่าแรมแรมเอาไข่ไปส่งไปลูกไปเอมิเลียเอาขนมไปส่งไป อ่าแรมทำความสะอาดไป เอ่อขนมขนมแรม เอมิเลียทำความสะอาดแรมทำความสะอาด เอ้าแล้วขนมยืนถือขนมโอ้ย เอ้ยเนาะ ไปส่ง เอมิเลียส่งขนมไป สองพันสี่เอ้ยสี่พันสอง เอมิเลียส่งขนมเอมิเลียส่งขนมไปส่งขนม ทำความสะอาดเร็ว เออใครว่างใครว่างเอาขนมไปส่งสิ เออนั่นแหละ เอาเอาไข่โอ้ย ห้าพันสามเออโอเค แรกๆอะดูดีทำไมหลังๆมาดูไม่ดีเลยวะ สามหมื่นหนึ่งได้มาขาดอีกเท่าไหร่ขาดสี่หมื่น ขาดอีกเจ็ดพัน เคลียร์จะได้เคลียร์ ขาดอีกเจ็ดพันใช่ไหม คิวเจ็ดพันอีกรอบหนึ่งสองรอบก็จบแล้ว
ご主人様。
แรมขนมไปส่งจ้ะ เอมิเลียขนมเค้กเอมิเลียสลัด แล้วก็เอมิเลียไข่ เฮ้ย ทำไมมีคนแต่เรียกรอบนี้มีแต่คนเรียกเอมิเลียวอ่ะ เอ๊ะ เออแปลกเว้ย ส่งเอาส่งอ่ะส่งแล้วก็ แรมสลัด เอ่อเอมิเลียขนม เอมิเลียส่งไข่หน่อยแล้ว โอเค เอ่อเลมขนม เอ่อทำความสะอาดเอมิเลียทำความสะอาด แล้วก็เลม มาส่งขนมเร็ว อ่าส่งขนมต่ออีกที แรมส่งไข่โหรอบนี้นี่ไหลลื่นไหลลื่นไม่มีคา ไม่มีออเดอร์คาโต๊ะเลยรอบนี้ วืด อ่ะเอมิเลียส่งขนมครับผมไว้ไหลลื่นเฮ้ยทำความสะอาดทำความสะอาดเล่มแรม เอมิเลียทำความสะอาดโอเค เอา แรมเลมส่งขนมหน่อยเอมิเลียส่งข้าวห่อไข่ จึ๊กจึ๊ก มันไม่ perfect เลยว่ะ แรมทำความสะอาดโต๊ะหน่อยลูกอ่าแรมเอาไข่ไปส่งหน่อยลูกค้าเรียก เอมิเลียส่งไข่หน่อยโอ้โหข้าวห่อไข่มาบานเลยรอบนี้ เขียวอืมนึกว่าจะเขียวหมด เอาข้าวห่อไข่ไปส่งอีกรายหนึ่งโอเค ทำไมมันใช้แต่หน้าที่มันต้องกดเยอะๆทั้งนั้นเลยล่ะเนี่ย แรมส่งสลัดลูกอ่าเอมิเลียส่งไข่ทอดส่งไข่ทอดแรมทำความสะอาดโต๊ะ เล่มเล่มทำความสะอาดโต๊ะหน่อยจ้า โอเคแรมแรม ทำความสะอาดโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะ เล่มมาส่งขนม เออแรมแรมส่งอืมไง เอ้ยรอบนี้ ไหลลื่นแต่ได้แค่ห้าพันเก้าสูงสุดณตอนนี้ที่ท่านทำได้ในหนึ่งครั้ง เหลืออีกพันเดียวเองโอ้ชิว ไปอีกรอบหนึ่ง มินิเกมเล่นเคลียร์ในวันเดียว
ご主人様。
อย่าใช้มาแซ่ เอาขนมเหรอคะสั่งขนมได้เลยค่ะ กินแต่ของหวานนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะเนี่ย นะคะ อ่าอ่ะ แรมไป service หน่อยเลยเอมิเลียส่งข้าวห่อไข่หน่อยจ้า นั่นแหละค่ะ ปากปาก โย จึงจึง เอ่อ พาสเทลล่าส่งไข่อ้าวทำความสะอาดหน่อยเล่มแรม อ้าวแรมทำความสะอาดเสร็จแล้วส่งออเดอร์ต่อจ้าเอมิเลียส่งขนมต่อนะจ๊ะ เอาส่งข้าวต่อด้วยนะเอ้าส่งผิดคนค่ะกูจะกินกูจะกิน <laughs> เขาจะกินผักไปให้เขากินขนมซะอย่างนั้น บาย จั๊ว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  สลัดของใครคะอ้าวสลัดได้แล้วค่ะ กินเพื่อสุขภาพดีนะคะ เล่มแล่มทำความสะอาดโต๊ะ เหยาะ ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่เลยเอมิเลียเนี่ย เล่มแรมทำความสะอาดโต๊ะหน่อยจ้าเอาสลัดไปส่งนะคะ เอมิเลียเอาขนมไปส่งด้วยนะจ๊ะ อ่าแรมเอาสลัดไปส่งหน่อยค่ะเอมิเลียทำความสะอาดโต๊ะด้วยนะคะ เล่มทำความสะอาดโต๊ะด้วยค่ะ เอ่อเอมิเลียส่งขนมหน่อยลูกค้าเรียกจ้า ต่อไปอ่าเอมิเลีย น้องหมาเรียกนะจ้า โจ๊ะโจ๊ะ มามาไม่มาไม่มาไม่มา อ่าแรมส่งขนมนะคะเรมส่งขนมด้วยนะคะ เอมิเลียทำความสะอาดด้วยนะคะเอมิเลีย เอ่อส่งขนมจ้า ส่งขนมอีกอันหนึ่งจ้าเอาเหนื่อยจ้า เรมกูเหนื่อยจ้า เย้ โอเคเคลียร์เกลี้ยงสี่หมื่นห้า ห้าพันในครั้งเดียวก็เคลียร์หมดแล้ว ไง หกพันนะครับผม อยู่ระดับทองเพราะว่ามีผมเล่นอยู่คนเดียวในยูเนียนของตัวเอง ก็สนุกดีนะถ้าพูดถึงก็เล่นได้เพลินๆนะถ้าใครแบบว่างๆอะไรอย่างเงี้ย ภารกิจไม่มีภารกิจไปไหนก็มานั่งเล่นได้นะฮะระดับ hard นี่ปวดหัว ระดับหนึ่งเหมือนกันไม่ถึงกับโหดมากแต่ก็โหดระดับหนึ่ง มึนๆหัวอยู่เหมือนกัน ก็ว่างๆก็มาลองมานั่งเล่นดูแล้วกันนะฮะเพลินดี โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ